ช่วงที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนำเรียกว่าเป็นนักเทคนิคเบอร์หนึ่งของ Maybank นะครับวันนี้แนะนำมาสองตัวตัวแรกนะครับนั่นคือ จี พี เอส ซี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าลุ้นการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ เจ็ดสิบหกบาท เจ็ดสิบหกบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับแนวรับถัดไปที่ เจ็ดสิบหกบาท ยี่สิบห้าสตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ แปดสิบบาท ยี่สิบห้าสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ จี พี เอส ซี นะครับปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน แซบที่สองนั่นที่คุณอภิวัฒน์ขุดขึ้นมาแงะขึ้นมานั่นคือตัวของปตท.นะครับหรือว่า พี ที ที ราคาหุ้นต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าขึ้นต่อตามเดิมนะครับให้แนวรับปตท.หรือว่า พี ที ที ที่ สามสิบแปดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์นะแนวรับต่อไปที่ สามสิบแปดบาทสำหรับแนวต้าน พี ที ที หรือว่าปตท.อยู่ที่ สี่สิบบาทแนวต้านไปที่ สี่สิบเอ็ดบาทวันนี้ราคาหุ้นของ พี ที ที นะครับปิดที่ สามสิบเก้าบาท ห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงที่สองของรายการคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ